สวัสดีครับ ขออัปเดตเวลาการลงคลิปใหม่นะครับ ในกระดานนี้นะครับผมฝั่งสีขาวคือเซียนหนูเทพมืออันดับสอง ฝั่งสีแดงคือคุณตุ๊กปากน้ำมืออันดับที่ยี่สิบหก เกมนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหนึ่ง ครับในการเปิดรูปหมากตอนนี้นะครับผมเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายเล่นม้ามังกรเหมือนกันนะครับ ทั้งหนูเทพและทั้งคุณตุ๊กนะครับก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือเปิดเบี้ยด้านขวาของชอช้างสี่หรือเบี้ยด้านซ้ายของขอไข่ห้านะครับในการบุก ไม่ทันขาดคำครับหนูเทพปูสามเบี้ยครับผมแต่ว่าคุณตุ๊กครับกินตัดเข้ามาหลังจากนั้นครับคุณตุ๊กก็ขยับม้านะครับคาดว่าเป้าหมายคือขอไข่สามนะครับจับเรือแต่เซียนหนูเทพครับไม่สนใจครับมุ่งหน้าบุกทางด้านขวาต่อเนื่องนะครับผมโดยการทิ่มเบี้ยริมคุณตุ๊กกินออกนอกนะครับผมและก็มีจังหวะที่จะเอาม้ากินโคนแล้วก็มีเบี้ยผูกนะครับดังนั้นเซียนหนูเทพจึงถอยโคนหลบมาก่อนต่อมาครับผมคุณตุ๊กครับชวนต่อเรือแต่ว่าเซียนหนูเทพครับขยับขุนเพื่อเชื่อมเรือไว้ก่อนคุณตุ๊กครับจึงบุกโดยการทิ่มเบี้ยงอห้าลงมานะครับเพราะเป้าหมายก็จะกินที่คอควายสี่เซียนหนูเทพจึงต้องกินเบี้ยตัวนี้ตัดออกไปนะครับไม่งั้นโดนกินสองเซียนหนูเทพครับทิ่มเบี้ยไปบ้างนะครับเป้าหมายคือจะกินสองที่งอห้านะครับคุณตุ๊กนะครับก็แก้โดยการกินมันออกมาซะเลยนะครับผม คุณตุ๊กครับเปิดฉากแลกเรือเลยนะครับผมเพื่อกำจัดตัวหมาก เซียนหนูเทพนะครับหลังจากกินเรือเสร็จแล้วนะครับคุณตุ๊กก็จะชวนต่อลำที่สอง แต่เซียนหนูเทพขอไล่ม้าก่อนนะครับ แต่คุณตุ๊กก็ยังมีโคนผูกนะครับ เซียนหนูเทพครับจึงตีม้าเข้ามานะครับกะจะจับเม็ด ทำให้ขุนขยับออกไปด้านล่าง และโดนตีลุกไปหนึ่งที คุณตุ๊กก็ใช้โคนกินไปเรียบๆ ตอนนี้ทิศทางหมากในกระดานนะครับดูเหมือนจะถูกกดดันให้คุณตุ๊กอยู่ครึ่งหลังของกระดาน แล้วคุณตุ๊กครับผมชวนต่อม้านะครับแต่ว่าเซียนหนูเทพไม่ต่อ กะว่าจะทิ่มแล้วก็ค่อยมากินทีหลังทำให้ โดนกินสองนะครับผมเพราะลำดับการกินนะ เซียนหนูเทพครับผมทำเกมบุกต่อนะครับโดยการดันโคนขึ้นไป แต่ตอนนี้กระแสหมากเปลี่ยนนะครับเหมือนกับว่าคุณตุ๊กได้เป็นฝ่ายบุก เซียนหนูเทพครับผมก็ตะล่อมกินเบี้ยริมสองตัวทิ้งไปนะครับแต่ว่าคุณตุ๊กกลับพัฒนาตัวหมากเข้าหาขุนของฝั่งหนูเทพนะครับ หลังจากนั้นครับเซียนหนูเทพก็พยายามจะถอยโคนลงมารวมกลุ่มเพื่อมาช่วยเพื่อน แต่ว่าคุณตุ๊กปากน้ำนะครับผมได้แท่นหมากโดยการกดโคนลงไปที่หน้าเม็ดซะก่อน เซียนหนูเทพครับผมถอยม้าหลบนะครับ คุณตุ๊กก็เอาขุนเข้ามาผูกเม็ด เซียนหนูเทพก็เอาม้ามาผูกเม็ดเพิ่มอีกปากหนึ่งเช่นกัน คุณตุ๊กครับ ถอยม้าเพื่อเตรียมเข้าทำที่งอสี่ครับผม เซียนหนูเทพเหมือนจะเห็นครับ ถอยโคนหลบไว้ก่อน และคุณตุ๊กก็ทิ่มเม็ดเข้ามา แต่ว่าเซียนหนูเทพครับผม ถอยโคนเข้ามาผูก คุณตุ๊กครับ เอาขุนเข้ามาช่วย เซียนหนูเทพถอยขุนลงมาครับ คุณตุ๊กเดินขุนตานี้ครับผม น่าจะหวังว่าใช้ขุนกินเบี้ยกอสาม แต่เซียนหนูเทพครับผมใช้เม็ดกินเข้าไปก่อนนะครับผม ดังนั้น คุณตุ๊กเลยใช้ม้ากินเข้ามาต่อม้านะครับ และเซียนหนูเทพครับ เอ่ยปากขอเสมอที่ตานี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ